เดี๋ยวจะเข้าสู่ในเรื่องของ จิตวิทยาวัยรุ่นวันนี้จะมาเริ่มชักชวนทุกท่าน คุยกันถึงเรื่องเพศของวัยรุ่นถ้าพูดถึงเรื่องเพศคนส่วนใหญ่ มักจะนึกถึงอะไรคะ เรื่องเพศสัมพันธ์ แค่ความคิดคำว่าเพศอย่างเดียวเนี่ยหลายคนก็มุ่งไปว่าถ้าเรื่องเพศแล้วต้องไปที่เซ็กหรือเพศสัมพันธ์แต่ในความเป็นจริงคำว่าเพศเนี่ยมันคือวิถีชีวิตทั้งหมดมันประกอบมาตั้งแต่วิถีชีวิตของเขาตั้งแต่เด็กจนเขาตายนะคะเรื่องเพศเนี่ยให้มองไปถึงวิถีการดำเนินชีวิตของเขาซึ่งประกอบไปด้วยในเรื่องของการเข้าใจ ตนเองเข้าใจตัวของวัยรุ่นแล้วก็การมีการสร้างคุณค่าแล้วก็ในเรื่องของทักษะชีวิตแล้วเชื่อมโยงมาด้วย ต้องมีความปลอดภัยเดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้เรียนรู้ประสบการณ์จริงนะคะโดยการทำกิจกรรมเส้นทางชีวิตนะคะ เดี๋ยวจะให้ท่านแบ่งเป็นห้ากลุ่มเชิญเลยค่ะ เดี๋ยวขอให้นั่ง คุยกันนะคะเข่าชนกันค่ะ กลุ่มที่หนึ่งนะคะซึ่งจะเป็นกลุ่มนี้นะคะจะได้สีขาวเป็นเรื่องของปฐมวัยกลุ่มที่สองจะเป็นสีส้มกลุ่มวัยเรียนนะคะ กลุ่มที่สามก็จะเป็นสีเขียวนะคะกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มที่สี่เนี่ยจะเป็นสีเหลืองวัยทำงานนะคะกลุ่มที่ห้าคือสูงวัยสูงอายุนะคะ ตะกี้เราได้คุยกันแล้วว่าเรื่องเพศนี้เราจะไม่เราจะไม่โฟกัสเราจะมาเปลี่ยนความคิดว่าเรื่องเพศนี้เราจะไม่โฟกัสไปที่เรื่องของเพศสัมพันธ์ นะคะแต่เพศสัมพันธ์ก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องเพศใช่ไหมคะ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดของของเพศโอเคทีนี้ถ้านึกถึงเรื่องเพศเนี่ย มันประกอบด้วยอะไรหรือมันมีพัฒนาการยังไง ในเรื่องของ กลุ่มวัยแต่ละกลุ่มวัยซึ่งแน่นอนมันเข้าไปอยู่แทรกทุกวัยให้กลุ่มช่วยกันคิดนะคะหนึ่งใบ เขียนหนึ่งแผ่น นะคะยกตัวอย่างปฐมวัยต้องการการกอด ใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องเพศไหมคะต้องต้องการการกอดความอบอุ่นความรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือมีอะไรอีกแล้วก็เติมไปวัยเรียนมีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศที่เป็นวิถีการดำเนินชีวิต วัยรุ่นมีอะไรบ้างมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในแต่ละกลุ่มวัยเนี่ยอย่าลืมว่าเรื่องเพศประกอบด้วยสี่อย่างนะประกอบไปด้วยทักษะชีวิตประกอบไปด้วย คุณค่าของเขาประกอบไปด้วยในเรื่องของพัฒนาการ ประกอบไปด้วยของในเรื่องของคุณค่าหรือความปลอดภัยนะคะซึ่งสามารถเขียนได้หมดหนึ่งใบต่อหนึ่ง หมายถึงว่าหนึ่งใบเนี้ย ต่อหนึ่งความคิดที่ท่านคิดแล้วก็เอามา เอามาแปะเรียงนะคะกลุ่มไหนได้เยอะที่สุด จะมีรางวัลให้ทั้งกลุ่มนะคะเอาช่วยเลยค่ะช่วยกันคิดให้เวลาแค่นาที เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ใจจากคนรอบข้าง ทางพัฒนาการ
รักสวยรัก
เออรักสวยรักงามอะไรตรงนั้นคือมีความเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย
เขามีคำถาม
คือเขาคิดว่าการแต่งงานนั้นเป็นการมีลูก หมายถึงว่าหนึ่งปีเขาแต่งงานกัน
สองขวบสองขวบสองขวบ
พ่อกับแม่จะ
เลียนแบบการเลียนแบบ
เอาละค่ะหมดเวลานะคะกลุ่มไหนที่เสร็จแล้ว เชิญมาติดด้านหน้าได้เลยนะคะตามวัยของท่านนะคะ เอามาเชื่อมต่อเลยนะคะ ขอคนนำเสนอ จากที่เราคิดกันเนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างจะเริ่มจากกลุ่มไหนดี เอาตามพัฒนาการแล้วกันนะคะขอเชิญกลุ่ม ปฐมวัยศูนย์ถึงห้าปีนำเสนอหนึ่งท่านในกลุ่มส่งมาเลยค่ะ เอาปรบมือต้อนรับเพื่อนนิดนึง
ก็สวัสดีนะคะของกลุ่มที่หนึ่งนะคะ ปฐมวัยศูนย์ถึงห้าปีนะคะพฤติกรรมของเด็ก ช่วงนี้นะคะจากที่ได้ปรึกษากันในกลุ่มนะคะของกลุ่มที่หนึ่งก็ มี <laughs> ก็มี เรียกร้องความสนใจนะคะในวัยนี้นะคะแล้วก็มีอยากลองอยากได้ตามความต้องการเหมือนกับว่า ถ้าจะเอาอะไรก็คือจะเอาให้ได้นะคะในพฤติกรรมเด็กช่วงนี้ ต้องการความเอาอกเอาใจนะคะแล้วก็ถ้าชมเชยนี่จะยิ่งชอบเลยค่ะเด็กๆนะคะช่วงนี้แล้วก็จะมี อยากรู้อยากเห็นแล้วก็มีปลอบโยนนะคะต้องการคำปลอบโยนแล้วก็ต้องการให้กอดนะคะชอบอ้อมกอดนะคะแล้วก็หอมแก้มนะคะแล้วก็เลียนแบบนะคะเลียนแบบพฤติกรรมของผู้ใหญ่ช่วงนี้ถ้าเห็นว่าทำอะไรก็คือคือจะเลียนแบบด้วยแล้วก็มีเขินอายนะคะแล้วก็มีซักถามส่วนต่างๆของร่างกายนะคะว่าเออนี่คืออะไรจมูกหูปากตานะคะแล้วก็ชอบไปอุ้มนะคะช่วงนี้นะคะแล้วก็จับมือแล้วก็จูบนะคะของกลุ่มที่หนึ่งก็แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
อ่านะคะก็กลุ่มที่หนึ่งก็บรรยายก็คิดมาได้ค่อนข้างจะครอบคลุมนะคะในวัยเด็กเล็กๆต้องการความรักไหมคะ ต้องการต้องการความอบอุ่นไหมคะ ค่ะถ้าเขาขาดไปถูกทอดทิ้งหรือไม่ได้รับการดูแลไม่ได้รับการเอาใจใส่ผลที่ตามมาโตขึ้นจะมีปัญหาไหมคะ ค่ะนี่ก็คือต้นทุนชีวิตอย่างหนึ่งของเด็กในวัยนี้นะคะเอามาดูวัยเรียนบ้างอ่ะขอตัวแทนเลยค่ะ ปรบมือต้อนรับสมาชิกที่นำเสนอนะคะน้องเมย์นะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะค่ะสำหรับวัยเรียนก็โตขึ้นมานิดนึงนะคะก็คือในช่วง ห้าถึงสิบสี่ ปีนะคะก็เป็นช่วงวัยเด็กแล้วก็ย่างเข้าสู่วัยวัยรุ่นนะคะก็คืออยู่ประมาณถ้าเทียบก็น่าจะประมาณมสองหรือมสามนะคะค่ะก็จากการที่ได้ระดมความคิดกันนะคะก็เอาทั้งที่เคยเห็นและประสบการณ์ตรงนะคะในส่วนของของสมาชิกในกลุ่มนะคะก็ในวัยนี้นะคะก็จะสำหรับผู้ชายนะคะก็คือเล่นอวัยวะเพศของตัวเองนะคะ ไม่ชอบเพื่อนต่าง ไม่ชอบเพื่อนต่างเพศนะคะก็อาจจะเป็นช่วงของวัยวัยเด็กยังประมาณห้าปีหกปีอยู่นะคะแล้วก็ยังยังรักที่จะเล่นยังซนอยู่นะคะแล้วก็ชอบตั้งคำถามนะคะสำหรับท่านใดที่ยังมีลูกเล็กๆก็คงจะทราบนะคะแล้วก็ โตขึ้นมาก็จะเป็นเรื่องของอยากลองอยากรู้นะคะติดเพื่อนนะคะชอบพฤติกรรมเลียนแบบ การดูทีวีนะคะแล้วก็อาจจะมีพฤติกรรมด้วยความที่เขาอยากลองอยากรู้เขาก็จะมีพฤติกรรมที่เลียนแบบ มีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายนะคะเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นนะคะไม่ว่าเด็กยิบเด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายนะคะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์นะคะเริ่มที่จะก้าวร้าวมากขึ้นนะคะเริ่มเอาแต่ใจนะคะแล้วก็รักสวยรักงามนะคะก็อาจจะเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ เริ่มมีความรักนะคะเดี๋ยวนี้ปห้าปหกก็เริ่มมีแฟนนะคะรู้จักคำว่าแฟนรู้จักคำว่ากิ๊กขึ้นมาแล้วนะคะเริ่มมีเพศสัมพันธ์นะคะก็เกิดจากพฤติกรรมเลียนแบบนะคะ ขาดความยับยั้งชั่งใจนะคะแล้วก็ขาดความมั่นใจในตัวเองแล้วก็มีความก้าวร้าวนะคะก็เป็นสิ่งที่ทางกลุ่มได้ช่วยกันระดมความคิดแล้วก็ออกมาเป็น นะคะหัวข้อขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากสำหรับตัวแทนของกลุ่มวัยเรียน สังเกตว่าวัยเรียนโตมานิดนึงจากวัยเด็กเล็กไหมคะ แต่บางอันมันยังมีเชื่อมไหมคะ บางอย่างมันก็มีเชื่อมกันมานะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมชาติที่จะต้องมีการพัฒนาอ่ะทีนี้มาดูวัยรุ่นบ้างเดี๋ยวจะสรุปรวมกันเลยว่าเรากำลังจะได้ข้อคิดอะไรจากการพัฒนาจากเส้นทางชีวิตตรงนี้วัยรุ่นเชิญเลยค่ะตัวแทนของวัยรุ่นปรบมือต้อนรับค่ะ น้องแอป
ค่ะก็สวัสดีนะคะ ก็เป็นตัวแทนของวัยรุ่น เพราะว่ารุ่นที่สุดแล้ว นะคะ ก็วัยรุ่นจะอยู่ในช่วงอายุ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ ในกลุ่มก็ช่วยกันออกความคิดเห็นว่าในช่วงวัยรุ่นนี่มีมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง แล้วก็เป็นลักษณะนิสัยของวัยรุ่นนะคะ อันที่หนึ่งก็คือเริ่มแรกก็ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงนะคะ เริ่มถ้าเป็นผู้หญิงก็เริ่มมีประจำเดือน ผู้ชายก็ ใส่ใจในเพศตรงข้ามมากขึ้น มีสรีระที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ แล้วก็รักสวยรักงามอยากรู้อยากลองอยากเห็นก้าวร้าวในด้านของนิสัย มีความใจร้อนนะคะ ต้องการความเอาต้องการความเข้าใจ แล้วก็ติดการพนันติดเพื่อนติดยาเสพติดติดเทคโนโลยีดูได้จาก สื่อต่างๆที่ที่เรากำลังเจออยู่ไม่ว่าจะวัยรุ่นหรือหรือหรือตัวเราเองนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะสนใจสื่อเทคโนโลยีมากขึ้น แล้วก็ต้องการความอบอุ่นความรัก ผลการเรียนไม่ดีนะคะ อันนี้ต่อเนื่องมาจากสิ่งที่ที่วัยรุ่นเขาได้ได้ได้ประสบมา แล้วก็กลายเป็นเด็กแว้นนะคะลอกมีพฤติกรรมลอกเลียนแบบความคิดตัวเองเป็นใหญ่นะคะ อันนี้ก็จะเห็นได้ชัดระหว่างตัววัยรุ่นเอง แล้วก็พ่อแม่แล้วก็คนรอบข้างนะคะ แล้วก็เรียกร้องความสนใจสนใจเพศตรงข้ามอันนี้พูดไปแล้ว แล้วก็สร้างจุดเด่นให้กับตนเอง เพื่อที่จะดึงดูด หรือว่าเรียกร้องความสนใจคนรอบข้างที่เราต้องการที่จะให้เขามาเข้ามาสนใจไม่ว่าจะจะด้าน มอบความรักให้ความอบอุ่น หรือว่าสนใจในในในเรื่องของเพศตรงข้ามนะคะ อันนี้แล้วก็มีพฤติกรรมการหนีเรียน แล้วก็มีการแบ่งพรรคแบ่งพวกจากที่เราเห็นกันในข่าวจอทีวีว่าเออมีการยกพวกตีกันมีการตั้งแก๊งว่าเออ ไปทำกิจกรรมโน่นนี่นั่นกันค่ะ อันนี้เป็นความคิดเห็นของทางในกลุ่มของกลุ่มวัยรุ่นนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องแอปมากนะคะ ก็โตขึ้นมาอีกนิดนึงจากวัยเด็กเล็ก มาเป็นวัยเรียนแล้วก็มาสู่วัยรุ่น ขอเชิญวัยทำงานปรบมือต้อนรับนะคะ สันบอกว่าผมยังไม่วัยทำงานยังวัยรุ่นอยู่
ยังเด็กอยู่ครับ สำหรับวัยทำงานนะครับจะเห็นเราเราจะเห็นนั้นแรกเลยนะครับจริงๆวัยทำงานก็ต้องการเหมือนเหมือนเด็ก ต้องการอ้อมกอดต้องการหอมแก้มต้องการความรักเหมือนเด็กเนี่ยครับ จริงไหมครับ หรือหรือว่าใครไม่ต้องการความรัก แต่ว่าอันอันนี้เพื่อให้แตกต่างกับวัยอื่นๆนะครับในวัยทำงานเราก็ต้องมีการวางแผนครอบครัวจะมีภรรยาสามีตอนอายุเท่าไหร่จะมีลูกกี่คนนะครับ ต้องมีการวางแผนการใช้เงินในอนาคตเงินที่ได้มาจะต้องใช้กี่ส่วนเก็บออมกี่ส่วนอะไรประมาณนี้นะครับ อ พอมีลูกเราก็ต้องวางแผนอนาคตให้ลูกเพราะว่าวัยนี้มันถึงอายุห้าสิบเก้าปีนะครับ สร้างความรักในครอบครัวนะครับแล้วก็สร้างให้ครอบครัวให้อบอุ่นตระหนักเรื่องสุขภาพมากขึ้นนะครับเพราะว่าห้าสิบเก้าเนี่ยเดี๋ยวก็จะเข้าสู่วัยสีชมพู นะครับ สร้างความมั่นคงของครอบครัวหมายถึงว่าก็ต้องสร้างฐานะนะครับอาจจะมีทุนเดิมของพ่อของแม่แต่เราก็ต้องทำเองด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ต้องฝึกวิธีการอบรมเลี้ยงดูบุตรนะครับต้องมีเครือข่ายมีเพื่อนทั้งเพื่อนในสมัยเรียนเพื่อนที่ทำงานเพื่อนในสังคมทั่วไปก็ต้องมีเยอะนะครับต้องดูแลคนในครอบครัวอันนี้หมายถึงหมายรวมถึงทั้งลูกทั้งพ่อทั้งแม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นหน้าที่ อันนี้ย้อนมานิดนึงนะครับการมีคู่ครองในวัยนี้ก็ต้อง ต้องแต่งงานต้องมีแฟนต้องแต่งงานนะครับวางแผนพร้อมจะรับการเปลี่ยนแปลงอันนี้หมายหมายถึงว่า ถ้าเราทำสมมุติว่าถ้าเราทำอาชีพนี้อยู่นะครับแล้ววันหนึ่งเราทำอาชีพนี้ไม่ได้อนาคตเราจะไปทำอะไรอย่างเช่นรับราชการอยู่อนาคตอาจจะไปทำธุรกิจส่วนตัวอะไรประมาณนี้นะครับ สร้างอาชีพที่มั่นคงสร้างครอบครัวมีบุตร บางคนอาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมอาจจะไปเรียนต่อปริญญาโทเอกตรีจัตวาอะไรประมาณนี้นะครับสุดท้ายต้องวางแผนการใช้ชีวิตเพื่อเป็นสีชมพูขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะสำหรับตัวแทนของกลุ่มทำงานวัยทำงานก็จะเป็นวัยหนึ่งที่เติบโตมาจากวัยรุ่นนะคะเราจะมาเห็นว่าพัฒนาการช่วงนี้จะเป็นเรื่องของการคิดที่จะมีคู่ครองคิดที่จะมีบุตรวางแผนในเรื่องของเรื่องของฐานะใช่ไหมคะแล้วก็วางแผนในเรื่องของการที่ทำให้ตัวเองนี้มั่นคงแล้วก็เริ่มที่จะตระหนักเรื่องของสุขภาพมากขึ้นในวัยทำงานนะคะเอามาดูสูงอายุกันว่ามีอะไรที่เป็นพัฒนาการ นะคะไม้ใกล้ฝั่งเราทุกคนต้องเดินไปไหมคะ เดินแต่เดินอย่างมั่นใจไหมคะต้องมั่นใจเอาเชิญเลยค่ะ ปรบมือต้อนรับ
ครับในส่วนของวัยผู้สูงอายุนะครับ ก็คืออยากนั่งพูดคุยกับเพื่อนๆในรุ่นราวคราวเดียวกัน ก็ <laughs> อยากได้ชีวิตคู่เอ้ยอยากได้ความรักจากคู่ครอง อ่าอยากได้การโอบกอดจากลูกหลาน ฮอร์โมนเปลี่ยนครับ <laughs> วัยทองครับอันนี้ <laughs> อยากให้ลูกหลานพาไปวัดหรือไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับอ่าส่วนรวมในชุมชน อยาก อยากอยากแสดงคุณค่าของตัวเองก็คือประมาณอยากให้ลูกหลานหรือว่าคนรอบข้างสนใจเหมือนกับกลับเข้าไปสู่วัยเด็กอีกครั้ง อยากได้ของฝากจากลูกหลานครับ อันนี้ <laughs> ตรงตัว <laughs> ก็คือต้องการความเอาใจใส่ แล้วก็อันนี้ก็สำคัญครับ อยากได้เงินผู้สูงอายุ อันนี้มีมีทุกที่ครับ <laughs> อันนี้เหมือนกันนะครับ ก็คืออยากอยู่ร่วมกับลูกหลาน แล้วก็อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันครับ เสื่อมสมรรถภาพ แล้วก็อันนี้ต้องการความรักจากคู่ครองครับ แล้วก็อยากให้ลูกหลานประสบความสำเร็จครับ
ขอบคุณมากค่ะปรบมือให้นิดหนึ่งอ่า ทุกท่านคะ กลุ่มเหล่านี้อยู่ในชุมชนของท่านไหมคะ ตัวท่านเองต้องเดินตามเส้นทางนี้ไหมคะ แต่ละวัยมีความต่างไหมคะ อ่าชวนคิดแล้วนะ วัยไหนที่มีความเปลี่ยนแปลงในตัวของตัวเองเยอะสุด วัยรุ่น ทุกคนยอมรับว่าวัยรุ่นเป็นวัยแห่งการเปลี่ยนแปลง เราเริ่มเข้าใจเขาแล้วไหมคะ ฉะนั้นเราต้องดูแลเขาไหมคะ ต้องลงไปดูแลเขา แต่จะดูแลตอนที่เป็นวัยรุ่นเสียทีเดียวเลย น่าจะแก้ยาก ฉะนั้นควรจะต้องไปเริ่มดูตั้งแต่ไหนคะ ตั้งแต่ปฐมวัยเลยนะคะ ต้นทุนชีวิตมีความสำคัญ นะคะ ต้องเข้าใจ มันควรจะมีอะไรได้บ้างในปฐมวัย การเลี้ยงดูให้สมพัฒนาการ นะคะ คุณพ่อคุณแม่หรือคนที่เป็นนักถักทอชุมชน ต้องทำกิจกรรมในเรื่องของครอบครัวสุขสันต์ ครอบครัวอบอุ่น ครอบครัวเข้าใจสื่อสาร แล้วก็ครอบครัวในเรื่องของการเข้าใจลูกในวัยเด็กเล็กเนี่ยพัฒนาการมันเป็นยังไง ควรจะส่งเสริม แค่ไหน ศูนย์ถึงหกปีเคยได้ยินไหม ถ้าไม่ได้เติมเต็มมันก็จะสาย ในวัยนี้นะคะ ในเรื่องเพศก็เริ่มมีต้องการความรัก นะคะ ต้องกอดลูกทุกวัน นะคะ ไปโรงเรียนส่งที่ศูนย์เด็กเล็กเนี่ยครูพี่เลี้ยงต้องกอดเด็กทุกวัน ถ้าที่นี่ทำได้นะ เด็กของเราจะมีต้นทุนชีวิตในเรื่องของ เพศ ในเรื่องของ ทักษะชีวิต ในเรื่องของพัฒนาการเนี่ยได้ดี การรับประทานอาหารก็เลือกให้สมวัยนะคะ ให้เขาทานอาหารอ่อน อย่าเพิ่งทานเผ็ด นะคะ บางคนอุ้ยดีใจนะคะ ชื่นชมลูก ฝึกลูกในสามขวบเฮ้ยมันกินเผ็ดได้แล้วเนี่ยมันมันเก่งมันเก่ง แต่จริงๆในเชิงของตามหลักอะ เด็กเล็กควรจะกินเผ็ดจัดๆไหม ไม่ควร เพราะว่ามันจะมีผลต่อ การระคายเคืองของกระเพาะ แล้วจะไปสกัดกั้นการเจริญเติบโตด้านอื่นๆ ที่จะ ไปเติมเต็มให้ร่างกายแข็งแรง แล้วก็เปิดโอกาสให้เด็กเขาได้เล่น เด็กวัยนี้ นะคะ ชอบจับมือชอบอยากรู้อยากลองอยากเห็นในสิ่งที่เป็นไปตามวัยของเขานะคะ แต่ให้คุณพ่อคุณแม่หรือคนในชุมชนหรือนักถักทอเนี้ยแนะนำว่าให้ดูแลห่างๆ อย่าห้าม คนไทยเลี้ยงลูกแปลก เวลาลูกล้มคนไทยทำไงคะ ไปอุ้มไปยก แค่นั้นยังไม่พอ ไปตีพื้น แล้วบอกว่า เป็นไง เป็นไง ทำน้องทำน้องทำไซเนี่ยแม่ตีให้เร็ว นะคะ แต่ถ้าเป็นลูกของฝรั่งเขาฝึกหรือญี่ปุ่นเขาฝึกไงคะ อ่าลุกขึ้นเลยลูกไม่เป็นไรล้มแล้ว เดี๋ยว หายเจ็บ แต่ถ้าลูกคนไทย โอ้โอ้ใช่ไหมคะ หรือก็ตีพื้น หรือไม่ก็ไปอุ้ม แล้วก็เนี่ยแม่ตีให้เร็วนะ ชอบโทษอย่างอื่น แล้วเด็กของเราได้ฝึกไหมคะ ไม่ได้ฝึกในการเป็นตัวของตัวเอง ไม่ได้ฝึกในความเก่ง ไม่ได้ฝึกคิดแก้ปัญหา นี่คือจุดที่หนึ่งที่จะฝากในเรื่องของของปฐมวัยนะคะ ฝากไว้ไปเติมเต็ม แล้วก็พอเข้าสู่วัยเรียน มีพ่อแม่ส่วนใหญ่ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เลย แต่งตัวให้ลูกป้อนข้าวให้ลูกก่อนไปโรงเรียนพอเขาเริ่มไปโรงเรียนปั๊บไม่ว่าจะศูนย์เด็กเล็กมีไหมคะ อ้าวเหตุผลก็คือว่าถ้าไม่ทำมันแคบแคบเดี๋ยวไปทำงานไม่ทันใช่ไหมคะ อ่าถ้าลูกกินเองเดี๋ยวช้า อ่าไม่ทันใจและสิ่งที่ตามมาเป็นไงคะลูกเราไม่อดทน ไม่มีทักษะในการช่วยเหลือตัวเองสิ่งเหล่านี้เป็นการเสริมพัฒนาการเสริมในเรื่องจิตวิทยาทั้งนั้นนะคะการที่เด็กได้ทำเองแล้วก็ได้รับคำชมเด็กจะรู้สึกภาคภูมิใจรู้สึกตนเองมีคุณค่าโตไปปั๊บเขาจะรู้สึกว่าตัวของเขาเนี่ย สมวัยนะแต่ถ้าท่านไม่ได้ต่อจิ๊กซอว์ไม่เติมเต็มในช่วงนี้โอกาสจะมาเติมมามามาให้เขาไม่ดื้อในวัยรุ่นหรือวัยเรียนเนี่ย ยากไหม ยากแล้ว นะคะเราจะมาสอนเขาทีหลังเนี่ยยากมันจะต้องไปต่อเติมแต่ถามว่ายังยังเปลี่ยนได้ไหมก็ยังเปลี่ยนได้แต่ให้เข้าใจเขาเยอะๆว่าวัยรุ่นเนี้ยเป็นวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงในร่างกายเยอะเขาจากเด็กเข้าสู่ผู้ใหญ่ฉะนั้นต้องเข้าใจธรรมชาติของเขาให้เยอะๆ ให้กำลังใจเขาเยอะๆสร้างกระบวนการเรียนรู้ให้เขาเปิดเวทีให้เขาได้พูดคุย นะคะแล้วก็ พัฒนาเขาไปพร้อมๆกับให้กำลังใจกลุ่มนี้ต้องการความรักความเอากำลังใจเยอะนะที่เราเห็นว่าเขามีปัญหานู่นนั่นเนี่ยจริงๆแล้ว ไม่ใช่เลยมันมีต้นทุนมาแล้วตั้งแต่ปฐมวัยและวัยเรียนทำให้เขาไม่เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง เด็กที่มีปัญหาในวัยรุ่นนี้จุดหลักใหญ่เลยก็คือคุณค่าในตนเองเนี่ยต่ำ นะคะต่ำในเรื่องอะไรบ้างรู้สึกตัวเองไม่ได้รับความรักเพียงพอรู้สึกตัวเองถูก ทอดทิ้งรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยถูกเปรียบเทียบกับลูกคนอื่นรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ไม่ได้รับความเป็นธรรมในการอยู่ในครอบครัวหรือในสังคมไปโรงเรียนก็ ครูก็เอาแต่คนเก่งคนไม่เก่งมันประสบความสำเร็จไม่ได้เหรอ ไม่ใช่มันก็ประสบความสำเร็จในชีวิตได้เด็กที่เรียนเนี่ยต้องที่หนึ่งทั้งห้องไหมคะ ไม่มีอะค่ะโรงเรียนไหนบ้างเด็กได้ที่หนึ่งทั้งห้อง ไม่มีถ้าคุณครูเข้าใจคนในชุมชนเข้าใจเด็กที่ไม่ได้ที่หนึ่งเป็นเด็กดีได้ไหมคะ ได้นะคะตรงนี้อยากจะให้มีการเข้าใจแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ไปทำกิจกรรมถึงเขาไม่เก่งแต่เราสามารถพัฒนาเขาเก่งได้ไหมคะ ได้เก่งดีมีความสุขพอแล้วนะคะเก่งไม่ต้องเก่งด้านวิชาการเก่งในเรื่องทักษะสังคมเก่งในเรื่องทักษะของการ อยู่แล้วก็การทักษะในเรื่องของการเป็นผู้นำหรือมีทักษะในเรื่องของการสื่อสารมีทักษะในการร้องเพลงมีทักษะในการทำกิจกรรมเหล่านี้เป็นการเติมคุณค่าให้เขาทั้งนั้นนะคะ วัยทำงานก็เช่นเดียวกันนะคะเราก็จะเห็นว่ามันก็มีการเปลี่ยนแปลงมีพัฒนาการซึ่งดูเหมือนว่าเราจะไม่ต้องเป็นห่วงว่าเขามีการวางแผนแต่ในจริงๆแล้วก็มีประเด็นที่เป็นปัญหา ในเชิงเรื่องของทางด้านการดำเนินชีวิตโดยเฉพาะ ในวัยเนี้ย จะมาพร้อมกับเรื่องของความรับผิดชอบสูงแล้วเกิดภาวะเครียด เคยได้ยินไหมคะ วัยนี้เป็นวัยที่ฆ่าตัวตายสำเร็จสูง เป็นเพราะอะไรคะเครียด เป็นวัยที่มีโรคเข้ามารุมเร้าสูงเพราะอะไรคะ เครียดแล้วก็มีเงินกินพุ่งรู้จักไหม กินไม่เลือก เออเดี๋ยวเราก็จะเจอกระบวนการว่าเอ๊ะเราจะมาทำยังไงถึงจะปรับเปลี่ยนทัศนคติหรือว่าจะจัดการดูแลในเรื่องการดูแลเรื่องเพศหรือสุขภาวะทั้งหมด อย่างที่บอกว่าเรื่องเพศเนี้ยไม่ได้บ่งไปถึงเรื่องของ เพศสัมพันธ์อย่างเดียวแต่มันหมายถึงวิถีชีวิตทั้งหมดรวมทั้งเรื่องเพศด้วย วัยสูงอายุก็เริ่มเริ่มที่จะเข้าใกล้ฝั่งหลายคนบอกว่าสูงอายุนี่ดูแล้วมีปัญหาทั้งนั้นเลยนะอยากได้อยากให้ลูกหลานนะซื้อของมาให้อยากได้เงินนะคะอยากอยากหลายอยากซึ่งจริงๆแล้วถ้าเตรียมความพร้อมมากๆเนี่ยผู้สูงอายุต้องอยากสิ่งเหล่านี้ไหม ไม่ต้องก็ได้นะคะ มันแค่เป็นตัวที่สังคมกำหนดว่าถ้าสูงอายุแล้วต้องอยากอย่างนั้นอยากอย่างนี้เราเปลี่ยนใหม่ได้ไหมเป็นผู้สูงอายุที่เป็นร่มโพล่มไทรลูกหลานได้ไหม อ๋อได้อยากให้ลูกหลานเข้าหาผู้สูงอายุต้องเป็นไงคะ ต้องเข้าใจวัยรุ่นเข้าใจวัยทำงานเข้าใจเด็กแล้วลูกหลานจะเข้าหาไหมคะ อ่าอยากให้เขามาเยี่ยมเนี่ยต้องกลับไปทบทวนดูว่าวัยรุ่นชอบดุไหม ชอบตีตาไหมเอาเหลามาบานชั้นเอาเหลาลูกลั่นใส่มันพันนีใส่มันพันนีเราชอบถือไม้บรรทัดไปวัดไหม นะคะหรือเป็นผู้สูงอายุที่ขี้น้อยใจต้องกลับไปทบทวนแล้วว่ามีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกไม่น้อยใจ ภาวะที่ป่วยมากที่สุดในผู้สูงอายุนี่คือโรคซึมเศร้า เคยได้ยินไหมคะ โรคซึมเศร้านะคะแต่โอเคในฐานะที่เราเป็นลูกเป็นหลานเป็นคนทำวัยทำงานเราก็ต้องไปเยี่ยมท่านเพราะเราเข้าใจว่าท่านต้องการการเอาใจใส่การเยี่ยมจากลูกหลานนี้ไม่ใช่อะไรหรอกคือท่านเกิดของท่านมาท่านดูแลของท่านมาตั้งนานท่านก็คิดถึงมองบวก ว่าท่านคิดถึงเราไม่ใช่ว่าท่านอยากได้ นะคะหรือว่าอยากจะเอาของของเราอยากของเยี่ยมไม่ใช่หรอกแต่จริงๆเนี่ย เปลี่ยนใหม่ลองลูกหลานไปแล้วมีของให้ลูกหลานให้เงินลูกหลานฉะนั้นเป็นผู้สูงอายุที่เป็นร่มโพล่มไทรได้ไหมคะเป็นได้แต่กำลังจะชักชวนให้ท่านมาดูในกลุ่มที่น่าเป็นห่วง เป็นกลุ่มที่ถูก สังคมตรีตราเป็นกลุ่มที่สังคมมักจะมองว่า เป็นวัยรุ่น ที่มีปัญหา แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้วุ่นวายอย่างที่เราคิดหรอกถ้าเรารู้จักที่จะ ชักชวนหรือจัดกิจกรรมเปิดพื้นที่ให้กับเขาได้ทำกิจกรรมในการเติมคุณค่าในตนเองนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีความจำเป็น มีความสำคัญที่อยากจะ ชักชวนให้พวกเรานะคะ หันมา ดูแลเด็กและเยาวชนในชุมชนของเรามาร่วมกันทำกิจกรรมดีๆเป็นการเติมคุณค่าให้กับเขา เราเองเราก็ยังมีเด็กเยาวชนดีๆอีกเยอะที่เราจะต้องเอามาเป็นแกนนำทำสิ่งดีๆหรือเอาเด็กที่เสี่ยง เริ่มจะมีปัญหา เข้ามาพัฒนาให้เป็นกลุ่มดีหรือที่เสียไปแล้วก็ขยับมาเป็นแค่กลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มดีก็ได้ในชุมชนเนี้ยเราจะมีวัยรุ่นเนี้ยเป็นสามกลุ่มนะเราต้องยอมรับ กลุ่มเด็กดีมีไหมคะ มีกลุ่มเด็กที่เสี่ยงมีไหมคะ มีเสียมีไหมคะ อ่าแล้วเขาจะอยู่ที่ไหนถ้าเราไม่เข้าใจ นะคะฉะนั้นเราต้องแยกเด็กสามกลุ่มนี้ให้ชัดแล้วก็ช่วยเหลือเขานะคะตามศักยภาพที่เราพอจะทำได้โดยเฉพาะนักถักทออาจจะต้องไปจัดการบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะช่วยเหลือแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องเข้าใจในเรื่องของวัยรุ่นให้เยอะๆว่าวัยรุ่นก็คือ มนุษย์คนหนึ่งที่มีความต้องการนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพศ ก็เป็นเรื่องปกติเข้าใจเขาแต่ต้องให้ความรู้เขา วัยรุ่นส่วนใหญ่ที่มีปัญหาในเรื่องของเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรเนี้ยเขาทำการศึกษาพบว่าคนเหล่านี้ถ้าเวลามีเพศสัมพันธ์เนี้ยสิ่งที่เรากลัวที่สุดคืออะไรคะ ถ้าเด็กมีเรื่องเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรเนี่ย ท้องใช่ไหมคะถ้าเราไม่ต้องการให้ท้องเราจะทำยังไง ป้องกันแต่เชื่อไหมเขาบอกว่าวัยรุ่นส่วนใหญ่ขาดความรู้เรื่องการป้องกัน ส่วนใหญ่นะ ส่วนน้อยก็มีความรู้ดี บางครั้งการสอนเรื่องเพศอาจจะต้องให้เขาได้ลองหยิบดูว่าถุงยางอนามัยหน้าตามันเป็นยังไง ต้องลองหยิบดูว่า ยาคุมมันเป็นยังไง คนไทยนะโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่หรือพวกเราเองก็ตามถ้าเห็นเด็ก วัยรุ่นพกถุงยางอนามัยเรารู้สึกยังไง อีเท่านี้ไม่ดีแน่เลยอีเท่านี้มันโอโลอีเท่านี้มัน มันเลวแหละใช่ไหมอยากจะให้เราเปลี่ยนความคิดถ้าเห็นแล้วให้เป็นเรื่องธรรมดาเขามีความรู้รู้จักพกก็เป็นยังไงคะ ก็ดีแล้วมีความจำเป็นไหมคะการป้องกันการตั้งครรภ์ มีความจำเป็นแต่ถ้าเขาตั้งครรภ์แล้วจะทำยังไง ต้องให้คำปรึกษาแหล่งให้คำปรึกษามีอยู่ที่ไหน เออส่งไปโรงพยาบาลชุมชนทุกแห่งเขามีนะคะเขามีให้คำปรึกษาถ้าไม่พร้อมไม่พร้อมกรณีไหนได้บ้าง ชวนกันคุยนะ ยังเรียนอยู่เอ่อมีอะไรอีกคะ ถ้าเขาบอกยังเรียนอยู่แต่เขาพร้อมมีลูกพ่อแม่เลี้ยงได้พร้อมไหม เออนะ แล้วมีอะไรอีกที่คิดว่าพร้อม อายุยังน้อยไม่พร้อมถ้าเขาบอกว่าสมัยก่อนคุณพ่อคุณแม่เราสิบเจ็ดปีสิบแปดปีมีลูกยัง เออก็มีแล้วได้เหมือนกันฉะนั้นอยากจะให้ดูมุมมองว่าดูว่าครอบครัวเขาพร้อมหรือไม่พร้อมเราอย่าเป็นคนตัดสินใจใครเป็นคนตัดสินใจว่าพร้อมหรือไม่พร้อม ตัวของเด็กเองแล้วก็ครอบครัวของเด็ก ตรงนี้ต้องฝากไว้